โอ้โห ดูบรรยากาศยามเช้าครับผม อากาศเย็นมากเลยครับวันนี้ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นสวยงามครับผม วันนี้อากาศเย็นครับผม ชมบรรยากาศยามเช้า สวยงามครับ เย็นมากเลยครับวันนี้ อากาศเย็นเจี๊ยบเลย มาเดินออกกำลังกายกันครับตอนเช้ากับบรรยากาศเย็นๆ ตื่นสายหน่อยครับวันนี้อากาศเย็น <laughs> ไม่อยากตื่นเลยครับ พระอาทิตย์กำลังจะออกสวยงามมากครับ ชมบรรยากาศยามเช้าครับผม เสียงนก เสียงนก ร้อง นกอะไรไม่รู้ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นดูสิ สวยมากเลยครับ แต่เย็น นกอะไรไม่รู้ร้องมองไม่เห็นตัวเลย ได้ยินแต่เสียง หน้าหนาว ดินเริ่มแห้งแล้ง หญ้าก็ มี เป็นบางส่วน ดินเริ่มแห้ง กระท่อมปลายนาสวยงามครับ เดินกลับ <laughs> เดินไปเดินกลับ เดี๋ยวให้ดูพระอาทิตย์อีกทีหนึ่งครับผมยามเช้า ดูสิครับโอ้โหสวยงามมากสวยงามจริงครับภาพนี้ พูดผิดพูดถูกมือไม้สั่น ดูสิครับ ให้ดูน้ำค้าง นั่นนะ ขนาดพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับเนี่ยยังมีน้ำค้างลงอยู่เลยดูสิ สวยงามจริงๆครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมและติดตามหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกินฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เช้าวันนี้ก็มาเดินออกกำลังกายกับบรรยากาศชิลๆชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าครับผม ขอบคุณมากครับ